สวัสดีครับแฟนๆแบดมินตันครับพบกันอีกครั้งกับคุยกันเรื่องแบดกับอาจารย์เจี๊ยบนะครับ ผ่านพ้นไปในสัปดาห์ที่แล้วกับ การแข่งขันประเภททีมก็ต้องแสดงความยินดีกับสาวไทยครับที่เป็นอีกครั้งครับที่เราสามารถคว้าเหรียญทองแดงในประเภททีมมาได้สำเร็จนะครับแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ทีมหญิงไทยเราเนี่ยอยู่ในระดับ top 4 ของโลกจริงๆนะครับในมหกรรมกีฬาใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น Uber Cup หรือจะเป็น Asian Games เราก็ประสบความสำเร็จมาตลอดนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการแข่งขันในประเภทบุคคลครับว่าเรามาดูสายการแข่งขันกันนะแล้วเรามาไล่กันดูครับว่านักกีฬาไทยของเราเนี่ยมีประเภทไหนบ้างที่มีโอกาสลุ้นไปถึงเหรียญรางวัลในกีฬาเอเชียนเกมส์ต้องไม่ลืมนะครับว่าเอเชียนเกมส์เนี่ยไม่แตกต่างจากการศึกชิงแชมป์โลกเลยนะครับนักกีฬาชั้นนำมากันครบนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กันนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ครับแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับใน คลิป ต่อๆมานะครับ เอาครับเรามาเริ่มด้วยประเภทบุคคลในชายเดี่ยว น้องวิวกุลวุฒิต้องบอกว่าเป็นแชมป์โลกหมาดๆสายในการแข่งขันเอเชียนเกมส์ครั้งนี้เราน้องวิวได้เป็นมือวางอันดับ3นะครับมือวางอันดับ1จะเป็นทางด้านกินติ้งนะครับมือวางอันดับ2เป็นโคไดมือวางอันดับ3น้องวิวนะครับมือวางอันดับ4คือฉือยู่ฉีนะครับก็ต้องบอกว่าหลังจากจับสายมาปรากฏว่าน้องวิวอยู่ในสายบนอยู่ร่วมสายกับกินติ้งนะครับถ้ามาตามนัดจะไปพบกันในรอบ semi-final ขณะที่สายล่างเป็นฉือยู่ฉีกับทางด้าน โคได สายของน้องวิวต้องถือว่าเป็นสายที่หนักมากๆครับสำหรับชายเดี่ยวเพราะว่าอะไรเพราะว่าในรอบ16คนสุดท้ายเนี่ยน้องวิวต้องพบกับลีซิเจีย ซึ่งชั่วโมงนี้ผมมองว่าลีซิเจียอาจจะกลับมาดีทีเดียวแต่ว่าความแน่นอนความนิ่ง ผมยังมั่นใจว่าน้องวิวดีกว่าและเกมรับของน้องวิวดีนะครับผมมองว่าน้องวิวน่าจะผ่านลีซิเจียเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายได้ ทีนี้พอรอบ8คนสุดท้ายน้องวิวจะไปเจอใคร น้องวิวรอบ8คนสุดท้ายก็ไปพบกับ SS พรานนอยที่น้องวิวเฉือนชนะมาในรอบรองชนะเลิศที่ศึกชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ผมก็ยังมองว่าน้องวิวเนี่ย น่าจะยังดีกว่านะครับเพราะว่าสภาพร่างกายของพรานนอยก็ต้องบอกว่าด้วยอายุนามที่เลขขึ้นเลข3แล้วเนี่ยความแข็งแกร่งเริ่มที่จะลดน้อยลงนะครับในรายการนี้จะสังเกตว่าในประเภททีมพรานนอยเล่นก่อนในรอบรองชนะเลิศกว่าจะชนะทางด้าน จอห์นฮอกกินก็ต้องเล่นกัน3เกมแล้วพอถึงรอบชิงทำให้พรานนอยต้องถอนตัวไม่เล่นนะครับผมมองว่าความแข็งแกร่งวันนี้ พรานนอยน่าจะเป็นรองน้องวิวเล่นกันยืดเยื้อผมว่าน้องวิวน่าจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศการันตีเหรียญทองแดงนะครับผมมองว่าน้องวิวมีโอกาสคว้าเหรียญทองแดงเป็นอย่างน้อยทีนี้น้องวิวจะเจอใครในรอบรองชนะเลิศก็ต้องบอกว่าในสายบนนั้นนะก็จะมีหลี่ซื่อเฟิงกับกินติ้งซึ่งผมบอกเสมอนะครับว่าชั่วโมงนี้ ชายเดี่ยวที่น่ากลัวที่สุดสำหรับน้องวิวคือหลี่ซื่อเฟิงนะครับคือหลี่ซื่อเฟิงแต่ว่าหลี่ซื่อเฟิงเล่นกับกินติ้งก็ต้องบอก 50-50 ครับ ว่าใครจะผ่านเข้ามาก็ลุ้นครับว่าใครจะผ่านเข้ามาเจอน้องวิวนะครับถ้าเป็นหลี่ซื่อเฟิงผมมองว่าน้องวิว เป็นรองนิดๆแต่ถ้าเป็นกินติ้งผมมองว่าน้องวิวน่าจะเข้าชิงนะครับส่วนในสายล่างก็ต้องบอกว่าโคไดโนกะสายค่อนข้างโล่งครับมีคู่ต่อกรอาจจะเป็นโจนาธานคริสตี้ก็ดีหรือฉิวฉีก็ต้องบอกว่าฟอร์มทั้งคู่ไม่ดีเลยนะครับในเอเชียนเกมส์ครั้งนี้มองว่าโคไดโนกะน่าจะเป็นตัวยืนที่ผ่านไปสู่รอบชิงนะครับ ดูสิครับว่าจะเป็นการ rematch จากศึกชิงแชมป์โลกว่าน้องวิวเจอกับโคไดหรือเปล่านะครับประเภทชายเดี่ยวเอาครับมาถึงประเภทหญิงเดี่ยวก็ต้องบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายครับ4 ควีนอากาเนะยามากุชิ1ใน4ควีนต้องขอถอนตัวไปจากปัญหาการบาดเจ็บในประเภททีมที่เล่นกับไต้จีอิงในเกมที่2หลังจากที่นำอยู่7-4นะครับถ้าจำไม่ผิดคะแนนตอนนั้น แล้วก็มีข้อเท้าเหมือนกับตึงที่ข้อเท้าขวาก็ขอถอนตัวไปนะครับ แล้วก็สายหญิงเดี่ยวนะครับเรานักกีฬาไทยจะได้วาง2คนคือน้องหมิวมือวางอันดับ6น้องครีมอันดับ8เส้นทางเดินของน้องครีมอยู่ในสายบนดูจากเส้นทางแล้วเนี่ยต้องบอกน้องครีมมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายค่อนข้างแน่นอนนะครับทีนี้คู่ต่อกรในรอบ8คนสุดท้ายน้องครีมจะเป็นใคร ต้องเป็นมือวางแล้วแล้วก็เป็นมือวางคืออันแซยอง ตรงนี้ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นะครับหญิงเดี่ยวนี้ต้องบอกไร้เทียมทานหญิงอันแซยองนะครับพาทีมเกาหลีใต้คว้าแชมป์อูเบอร์คัพคว้าทีมเกาหลีใต้คว้าแชมป์เอเชียนเกมส์แล้วก็ตัวเองคว้าแชมป์มาปีนี้แบบโอ้โหมากมายนับไม่ถ้วน ต้องยอมรับน้องครีมเป็นรองอันแซยองนะครับ มาถึงน้องหมิวน้องหมิวอยู่ในสายล่างน้องหมิวนี่ในรอบ16คนสุดท้ายนี่จะเจอกับคิมกาอึนก็เป็นหนึ่งในคนที่พาทีมเกาหลีใต้คว้าแชมป์ได้ในเอเชียนเกมส์แต่ผมมองว่าน้องหมิวน่าจะดีกว่าคิมกาอึน ทีนี้รอบ8คนสุดท้ายครับน้องหมิวเจอศึกหนักเจอเฉินยู่เฟย แหมชั่วโมงนี้ ขอให้น้องหมิวเล่นได้เหมือนนะเล่นได้เหมือนวันที่เล่นประเภททีมกับอันไซยอง ผมว่าเรามีลุ้นเลยเรามีลุ้นเลยนะครับน้องหมิว แต่ว่าถ้ามาตรฐานหรือ ค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าตามฟอร์มแล้วเนี่ยเฉินยู่เฟยยังดีกว่าน้องหมิวแต่ถ้าน้องหมิวเล่นได้เหมือนวันที่เล่นอันไซยองแล้วเฉินยู่เฟยมีความกดดันผมว่าน้องหมิวมีโอกาสที่จะคว้าเหรียญรางวัลเหมือนกันครับเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายไปเจอไต้จิงได้เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นรองนิดนึงแต่ว่าก็ลุ้นได้ครับสำหรับน้องหมิว มาถึงประเภทหญิงคู่ครับเราส่ง2คู่คือวิลกิฟต์แล้วก็อันสองพี่น้องเอ็มสารอันนามูนา ทั้งคู่ต้องบอกว่าสายแข็งโป๊กแข็งโป๊กจริงๆนะครับ รอบ16คนสุดท้ายนะครับรอบ16คนสุดท้ายเนี่ยอย่าลืมครับชายคู่นี่ในเอเชียนเกมส์วางแค่4หญิงชายเดี่ยวหญิงเดี่ยววางสาย8แต่ชายคู่วางแค่4หญิงคู่วาง4คู่ผสมวาง4คู่ทำให้คู่ของเราไม่ได้วางนะครับไม่ได้วาง อนามูนาอยู่ในสายบน รอบที่2หรือรอบ16คนสุดท้ายเนี่ยเจอชิดะมัตสึยาม่า ตามสถิติเราก็เป็นรองนะครับเราก็เป็นรอง ก็ลุ้นให้น้องสู้ๆนะครับแล้วก็อาจจะพลิกล็อกก็ได้แต่ว่ารายการนี้ชิดะมัตสึยาม่ามาดีจริงๆในประเภททีมก็เฉือนชนะเฉินยี่เฉินเจียฟามาได้ด้วยนะครับ แล้วถ้าวันนั้นเราผ่านไปได้ล่ะถ้าเราผ่านชิดะมัตสึยาม่าไปได้ แต่ว่าต่อกรคู่ต่อกรในรอบ8คนสุดท้ายยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ท่านผู้ชม เป็นเฉินยิงเฉินเจียอี้ฟาน เพราะฉะนั้นผมมองว่าเส้นทางของอนาโมนาโอกาสที่จะคว้าเหรียญในเอเชียนเกมส์ครั้งนี้ค่อนข้างยาก มาถึงวิวกิฟต์บ้างครับวิวกิฟต์ก็ไม่ยิ่งหย่อนครับในรอบ8คนสุดท้ายเนี่ยในโทษในรอบ16คนสุดท้ายก่อนต้องพบกับเพอร์ริตันกับทินน่ามูริทลันซึ่งคู่นี้เราเล่นสูสีมาตลอดเพียงแต่ว่าในช่วงท้ายๆแล้วเรามักจะหลุด นะครับเรามักจะหลุดนิดๆหน่อยๆในรายการนี้ ก็แอบส่งแรงใจเชียร์ให้วิวกิฟต์เนี่ย ทำสถิติชนะเพอร์ริตันกับทินน่าให้ได้เป็นครั้งแรกถ้าชนะได้คู่ต่อกรรอบต่อไปก็หนักอีกครับเป็นอีโซฮีเบคานาก็ต้องยอมรับว่าหญิงคู่เราโอกาสที่จะคว้าเหรียญรางวัลค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยาก มาถึงชายคู่ก็ต้องบอกว่าเป็นประเภทที่ต้องบอกว่าตอนนี้ใน5ประเภทแบดมินตันประเภทชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายคู่หญิงคู่และคู่ผสมประเภทชายคู่คือปัญหาใหญ่ของทีมชาติไทยนะครับเราไม่มีชายคู่หญิงชั่วโมงนี้นะครับ ก็อาจจะข้ามไปนะครับผมมองว่า ชายคู่มาทั้ง Double A มาทั้งแชมป์โอลิมปิกเกมหรืออย่างวาชิลินมาทั้งแชมป์โลก2คู่เลยนะครับทั้งอารอนเชียโซเวยิกแล้วก็ชอยเกังมิยุกโซเซิงแจนะครับแล้วก็ยังมีคู่ของจีนที่กำลังดีหวังชางหลิงเวเกงรวมทั้งคู่ของสัตว์วิเศษและลังกีเลดี้เชียกเชตตี้ โอกาสที่ชายคู่เราจะ ฟันฝ่าจนถึงคว้าเหรียญรางวัล ต้องยอมรับว่ายากยากจริงๆประเภทสุดท้ายครับ ประเภทคู่ผสมซึ่งต้องบอกว่าแต่ก่อนแต่ไรมาเนี่ยประเภทคู่ผสมเนี่ยเป็นประเภทความหวังของเราสูงสูงทุกครั้งนะครับเราจะหวังที่คู่ผสมบาสปอกับน้องเมย์แต่ว่าครั้งนี้น้องเมย์ไม่ได้มาคู่ผสมครั้งนี้ต้องบอกว่าเราเป็นมือวาง1ใน4นะครับมือวางหนึ่งคือเจิ้งหวงมือวาง2คือวัตาเบะฮิกาชิโนะมือวางอันดับ3คือเฟิ่งกับหวงเหมือนกันนะครับเฟิ่งเหยียนเจ้อกับหวงตงปิงอันดับ4คือบาสปอ แต่ว่าเราโชคไม่ดีท่านผู้ชมมือวางอันดับไม่ใช่มือวางในรอบเราเป็นมือวางอันดับ4อยู่ในสายบนร่วมกับเจิ้งซิวหงเย่เฉียงถ้ามาตามนัดเราจะไปตัดเชือกแล้วเจอเจิ้งซิวหงเย่เฉียงขณะที่สายล่างจะเป็นเฟิ่งเหยียนเจ้อหงตงปิงเจอกับวัตาเบะฮิกาชิโนะแต่ว่าโชคไม่ดีของเราคือในรอบ8คนสุดท้าย เราจับสลากมาเจอกับคู่ที่ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้เป็นฟอร์มร้อนแรงที่สุดในเพศคู่ผสม พอจะนึกก่อนออกไหมครับว่าเป็นใคร ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในเพศคู่ผสมตอนนี้ไม่มีใครเกินคู่นี้ครับโซเซิงแจแชยูจุง ก็ได้แต่หวังนะครับหวังว่าใน ฟอร์มที่ peak ของโซเซิงแจแชยูจุงเนี่ยมาถึงเอเชียนเกมเนี่ยอาจจะ drop ลงบ้างนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสให้กับบาสปอที่อาจจะ รีดฟอร์มเก่งกลับมาและสามารถพลิกกลับมาชนะโซเซิงแจแชยูจุงได้ก็ถ้าสามารถพลิกได้เราก็คว้าเหรียญรางวัลอย่างน้อยๆคือการันตีเหรียญทองแดงไปพบกับเจิ้งซื้อหงเย่เฉียงก็ต้องบอกว่าเราก็ยังเป็นรองเจิ้งหวงนะครับโอกาสที่จะเข้าสู่รอบชิงของบาสปอก็ค่อนข้างยากแต่เราไปลุ้นกันครับบาสปอในรอบ8คนสุดท้ายที่พบกับโซซังแจแชยูจุง ลุ้นให้น้อง2คนเนี่ยคว้าเหรียญเอเชียนเกมเพราะอย่าลืมว่า น้อง2คนเนี่ยบาสปอบอกแล้วว่าต้องการที่จะคว้าเหรียญรางวัลในเอเชียนเกมส์ให้ได้ในประเภทคู่ผสมครับปอปอได้อยู่แล้วในประเภททีมหญิงนะครับ ผ่านพ้นมาครับกับ5ประเภทใน แบบด้านประเภทบุคคลของ เอเชียนเกมส์ครั้งนี้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ